ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังธรรมะในหัวข้อ นอนสวดมนต์เป็นบาปไหม ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าการนอนสวดมนต์กับการนอนฟังธรรมะจนหลับไปเลย เราจะได้บุญหรือว่าได้บาป วันนี้เรามีคำตอบโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มีคนถามหลวงปู่ หลวงปู่ครับ ผมไม่เคยมีเวลาทำสมาธิครับ หลวงปู่ คนที่ไม่มีเวลาไม่มี นอกจากคนนั้นขี้เกียจ ผู้ถาม ถ้ากลางวันทำงาน แต่กลางคืนก็ติดธุระ บางทีนั่งสมาธิลูกก็กวน หลวงปู่จะไปนั่งสมาธิทำไม ให้ลูกมันหลับ เวลานอนสมาธิทำได้ทั้งนั้น ทั้งนอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม ต้องนั่งเสมอไปใช่ไหม จริงๆแล้ว ถ้าเรามีสมาธิก่อนหลับสักสองนาที ก็พอแล้ว สมาธิไม่ต้องมาก ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับสารีบุตรว่า ดูก่อนพระสารีบุตร บุคคลที่มีจิตว่างจากกิเลส ช่วงขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่า บุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน เห็นไหม ก็มัวแต่เอาเรื่องนั่ง ตอนนอนนั่นแหละ นอนสบาย หัวถึงหมอนปุ๊บ นึกถึงนะโมตัสสะ ภะคะวะโต นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์ และภาวนาพุทโธ หายใจเข้าระลึกว่าพุท หายใจออกระลึกว่าโธ หายใจสองปื๊ดหลับไปเลย ใช้ได้อย่าลืมนะ ตอนที่ภาวนาหลับเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าจิตไม่มีญาณนี้ มันจะไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานปุ๊บ มันจะหลับทันที ทีนี้ว่าถ้าภาวนาหรือว่านะโมอยู่ ถ้ามันหลับเวลานั้น มันจิตถึงฌาน ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาถือว่าส่งฌานนั้นอยู่ระหว่างหลับ ถ้าตายระหว่างนั้น จะไปตามกำลังของฌานนั้นทันที เห็นไหม ที่ว่าไม่มีเวลา คุณน่ะ ขี้เกียจนะ เวลามันมีใช่ไหม ถ้าให้ดี เวลาตื่นนอนเอาอีกนิด ไม่ต้องลุก ถ้าไม่ปวดฉี่ปวดเยี่ยว พอตื่นปุ๊บ เอาอีกหน่อย กำหนดลมหายใจเข้า นึกถึงพุทธ หายใจออก นึกว่าโธ สองถึงสาม ครั้งก็พอแล้ว จิตไม่นึกถึงใคร แค่นี้ก็ใช้ได้ ทำทุกวัน ผู้ถามถามต่อว่า แล้วถ้าจะไปนิพพานล่ะครับหลวงปู่ ง่ายนิดเดียว ถ้าแบบนี้เจ้าวิปัสสนากรรมฐาน นึกว่าเกิดนี่มันเป็นทุกข์ งานทุกอย่างนี่มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ ไอการที่เราเกิดมีร่างกาย มีทุกอย่างนี่ เราไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพาน ชาตินี้แล้ว ภาวนาพุทโธนี่ ง่ายนิดเดียว แล้วก็อย่าลืมว่าใช้เวลาเล็กน้อย ไม่มีผลนะครับ ถ้าเวลาป่วยมากๆ อาการเครียดจะตาย ถึงจะยังไม่ตายก็ตาม ถ้าจะตาย อารมณ์นี้ทั้งหมด มันจะรวมตัว และจิตจะเป็นสังครุ จะวางเฉย ถ้าถามว่ามาจากตำราไหน อาตมาขอตอบว่ามาจากประสบการณ์เอง เพราะเคยตายมาหลายครั้ง ถ้าถึงวาระนั้นบ้าง ไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับมันหรอก มันจะหยุดหมด มันจะเฉยๆเอง คนก็เฉย วัตถุธาตุสมบัติก็เฉย ก็คิดว่าแม้ร่างกายมันจะตาย จะสนอะไร มันเฉยจริงๆ แล้วก็มีหลายคนที่มีสภาพแบบนี้นะ หลายๆคนมาหายแล้วก็มีภาวะอยู่ เขาเลยบอกว่าไม่น่าหายเลย จะป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตายไปเลย ใช่ไหม ไม่ต้องมาก แค่นี้พอดีกว่าคนไปนั่งเป็นนานๆ แต่ตอนที่นั่งหลับตา ไม่แน่นะ ภาวนาหรือนินทาใครก็ไม่รู้ เขาว่าจะเอากันให้ดีจริงๆ ภาวนาให้หลับจะดีมาก ก็ถือว่าเราเป็นผู้ทรงชาติทุกวัน ถ้าถามว่าภาวนาใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าพุทธไม่ทันโท หลักยิ่งดีใหญ่ ชิดเข้าถึงฌานเร็ว อันนี้เขาต้องการนะ จิตเข้าถึงฌานเร็ว ฉันว่าแล้วคนที่ไม่มีเวลาคือคนขี้เกียจ ว่าไง มีเวลาเยอะไปไหม ผู้ถาม หลวงปู่ครับ ถ้าทำแบบหลวงปู่ว่าก่อนนอน ไม่เวลาตื่นเช้าอย่างเดียวจะได้ไหมครับ หลวงปู่ตอบ ก็เหลือแหล่แล้วจริงๆ แล้วมันเหลือแหล่จริงๆนะ คือ จิตเวลานอนให้มันบริสุทธิ์จริงๆใช่ไหม อีกแค่ สองถึงสาม นาที ก็ช่างปลาย และอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราได้ทำ แล้วจะรวมตัว ไม่ไปไหนนี่ มันรวมตัวเข้าไปสะสมตัวเลย ถ้าเรานั่งครึ่งชั่วโมง ดีไม่ดีสมาธิไม่ได้ สองนาทีนี่แหละเมื่อยบ้าง ปวดบ้าง ภาวนาให้หลับนี้ สมัยก่อนที่ยังฝึกอยู่ ที่หลวงปู่ปาน ส่งไปหาอาจารย์ทุกๆองค์ทุกๆท่าน สอนเหมือนกันหมดว่า มันเป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุด ภาวนาจนหลับนี้ แต่หลับกี่ชั่วโมง เขาถือว่าส่งฌานนั้นอยู่ และอารมณ์มันจะชิน พอตื่นขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้การส่งสมาธิเป็นฌานมันมีอยู่สามชั้น ฌานหนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามอย่าง อย่างละเอียด เราจะสังเกตได้เวลาตื่น พอตื่นปุ๊บเต็มที่บังคับให้ภาวนา แสดงว่าขณะที่หลับเราเข้าถึงฌานหยาบ ทีนี้พอตื่นปุ๊บเราภาวนาเองทันที โดยไม่ต้องบังคับ รู้สึกตื่น รู้สึกตัวเต็มที่ อย่างนี้แหละจะหลับเข้าถึงฌาน อย่างกลาง ถ้าว่าครึ่งหลังเพิ่งตื่น มันภาวนาออกมาเลยอันนี้เข้าถึงฌานละเอียด เป็นเครื่องพิสูจน์ง่ายนิดเดียว สะดวกดี ได้กำไรมาก สังเกตดูพระที่ได้แล้ว ท่านสอนไม่ยาก ที่ไปเรียนกับท่าน เหมือนกันหมด ถามว่าหลวงปู่ครับ ทำไมสอนไม่ยากเหมือนในตำรา กูไม่ได้ถือตำรามาสอน กูถือความจริงมาสอน สมัยก่อน ตอนยังหนุ่ม กูไม่ถือตำรา ตำรากูอ่านไม่ออก ตาไม่เห็น สอนตามความจริง หมายความว่า คำสอนที่ท่านได้มาแล้ว ท่านทำแล้วใช่ไหม เข้าใจว่าอะไรถูก อะไรควร อย่างไหนมีประโยชน์มาก และอย่างไหนมีประโยชน์น้อย นั่งเป็นชั่วโมง ไม่ใช่จะมีประโยชน์ ทั้งชั่วโมง สังเกตดู เดี๋ยวมึงก็มา กูก็มา แทรกเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์จิต เข้าถึงฌานหรือไม่ ถึงตอนหลับที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความรู้ทั้งหมด ที่คทาคุตนำมาสอน ไม่ใช่ของใหม่ มันมีแล้วในโลก คือคนนี้มีสมาธิอยู่แล้ว สมาธินี้มีทุกคน ฌานนี้มีทุกคน เพราะคนหลับได้ คนไหนหลับได้ คนนั้นมีฌาน ถ้าจิตไม่สงบถึงฌาน ก็จะไม่หลับ ขณะที่หลับนี้ จิตต้องเข้าถึงฌาน ไอ้คำว่าสมาธิคือตั้งใจ เวลานี้เรากินข้าว รู้ว่าเรากินข้าว นี่ก็เป็นสมาธิ ผู้ถาม ผมอยู่บ้าน เปิดธรรมะของหลวงปู่ฟัง แต่เวลาฟังแล้ว เผลอหลับไปอย่างนี้ จะเกิดประโยชน์หรือเปล่าครับหลวงปู่ นอนฟังธรรมะจนหลับ แสดงว่าธรรมะทำให้จิตสงบ แล้วก็เฝ้าระวังไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ อยู่ที่ว่าเพราะจิตสงบทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัย ต่อไปพอฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใดจะเกิดอาการง่วงได้ง่าย ผู้ถาม ถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรครับหลวงปู่ ธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้ามนอนฟัง ปล่อยให้หลับไปเลยยิ่งดีใหญ่ ฟังธรรมะไม่ทันจบ ก็หลับไปเลย ธรรมะก็ไปตามเรื่องตามราวนั่นแหละ จิตเป็นฌาน ถ้าฟังแล้วรำคาญ มันจะหลับได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดความเพลิดเพลิน จิตจะหลับเรื่อยไป พอถึงฌานปุ๊บตัดหลับเลย อันนี้ประโยชน์ใหญ่ ผู้ถามแบบนั้นก็มีประโยชน์อยู่ใช่ไหมครับหลวงปู่ การเปิดธรรมะฟังบ่อยๆก่อนนอนจนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะได้รับการฟังธรรมะและได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลากิเลสตนเอง ก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้ว ทำให้รู้สึกสุข สงบสบาย แต่ช่วยนอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุขสบาย จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ การฟังธรรมะเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุดคือ การใช้ความรู้สึก การใช้ความรู้สึกของเราไว้ตรงนั้นไม่ต้องส่งจิตออกภายนอก แม้แต่ส่งหาผู้เทศก็ตาม ถ้ารู้สึกอยู่กับตัวเราเอง เราตั้งใจไม่ไปคาดหมายหรือปรุงแต่งอะไร เมื่อท่านมีเรื่องอะไร เราก็จะรับเอาโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความอะไรมากมาย เพราะในขณะที่ฟังจิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบจะเกิดความสุขนั่นเอง จากที่ฟังมาเป็นธรรมะดีๆ ทางช่องของเราขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มา ข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ